สุดปัง คอน BORN PINK ของ BLACKPINK มีผู้ชมทั่วโลก 2.11 ล้านคน สถิติมีไว้เพื่อทุบ YG เผยสถิติใหม่คอนเสิร์ต BORN PINK ของสี่สาว BLACKPINK มีผู้ชมทั่วโลกกว่า 2.11 ล้านคนตอกย้ำความปังระดับโลก ทัวร์คอนเสิร์ต BORN PINK เริ่มต้นที่กรุงโซลเมื่อเดือนตุลาคม 2022 มี BLINK เข้าไปชมกว่า 55,000 คนจากนั้นสาวๆก็เริ่มทัวร์อเมริกาเหนือแดนคลั่งรักสาวสวยทั้งสี่มีแฟนคลับเข้าไปชมมากถึง 540,000 คนขณะที่ทางยุโรปสามารถกวาด BLINK เข้าไปชมคอนเสิร์ตได้มากถึง 215,000 คนและในออสเตรเลียอีก 55,000 คนสำหรับทัวร์เอเชียดินแดนบ้านเกิดของสี่สาวมีผู้ชมมากถึง 900,000 คน นอกจากนี้ BLACKPINK ยังกวาดผู้ชมในตะวันออกกลางไปได้มากถึง 40,000 คนสถิติผู้ชมคอนเสิร์ต BORN PINK ครั้งนี้สามารถยืนยันได้อย่างดีเลยว่าสี่สาววง BLACKPINK คือเกิร์ลกรุ๊ประดับโลกอย่างแท้จริง นอกจากทัวร์ BORN PINK แล้วสาวๆ BLACKPINK ยังไม่หยุดความปังไว้แค่นี้ เพราะในปีที่ผ่านมาพวกเธอยังเป็น headliner ในงานเทศกาลดนตรีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกอย่างโคเชลล่า เฟสติวัลในสหรัฐอเมริกาที่มีผู้ชมมากถึง 250,000 คนตลอด 2 วันอีกด้วย ปิดท้ายด้วยสถิติจาก BST Hyde Park เทศกาลดนตรีแดนผู้ดีที่สาวๆ ได้ไปสาด perform ทั้งพลังความฮอตและเซ็กซี่ในฐานะ headliner ซึ่งพวกเธอสามารถกวาดจำนวนผู้เข้าชมไปได้ถึง 65,000 คน โดยรวมแล้ว BLACKPINK มีผู้เข้าชมการแสดงของสาวๆไปมากถึง 2.115 ล้านคนสมมงตัวแม่แห่งยุคจริงๆ เชื่อว่าสาวๆต้องทำให้ BLINK ภูมิใจอีกแล้วแน่นอน